สวัสดีกันด้วย
ครับ
เอาดิ
พบกับรายการอังโนเกมเมอร์ทีวีกับรายการอะไรฮะ
ฟิลมิโอเล่ครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่น Saints Row นะครับ โดยที่แต่ก่อนแล้วเราคลิปพันที่ผ่านมาเราลงใน Channel Bohemian onlinestay หรือเปล่า
อืม ใช่ เอ้ย
แต่งั้นเดี๋ยวจะใส่ใต้ลิงก์ description ไว้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็มาเล่นไกลแล้ว จนถึงตอนนี้แล้วเอาแฟบอะไรแฟบอะไรอยู่ตรงนี้
เอาอะไรอะไปดิทำ
แฟบอะไร
quest ดิ
ไปทำ quest ไปทำ quest นะ
โอ้ย
เดี๋ยวเขาจะดูเราต่อยเอเลี่ยนมาต่อยกันเอง
เฮาะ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 อื
โอ้โห เฮ้ย
มรถมอเตอร์ไซค์ ไปแล้ว เออ
ผมว่าผมมีวิธีที่เร็วกว่านั้นอีก แป๊บเดียวถึงแน่นอน แป๊บเดียวถึงแน่นอนโค้ก ดูวิธีเขา วี
เอ้าติดหลังคา หลังคารั่วซึมใช้ไฟเบอร์ตาตุ๊กแก ไม่ได้โปรโมทนะครับ ก็แค่โปรโมท
ไม่ได้โปรโมทก็แค่โปรโมท
อยู่แถวข้างบนเลยเนี่ย
ตอนนี้ I believe I can fly ครับ
วิว อันนี้มันในเมืองใหญ่มากเลยนะเนี่ยเมืองเนี้ย
I believe I สติลพอร์ตเนี่ยสติลพอร์ต
เมืองใหญ่นะเนี่ย
ถึงเป็นเมืองจำลองก็เป็นเมืองสติลพอร์ตอะ จำลองสติลพอร์ต
สติลพอร์ต สติลพอร์ตมันอยู่ในประเทศไหนวะ
เราจะไปหาแมทมิลเลอร์ฟาบ เมืองจำลองไง
สติลพอร์ต แล้วตอนนี้เราอยู่ประเทศไหนวะ
แมทมิลเลอร์เราจะมาช่วยแฮกเกอร์ที่อยู่ในภาค3นะที่เป็นศัตรูเรา มาดูประวัติไม่ใช่ ฉันช็อกเลยนะเนี่ยที่ จะเลือก ซีซั่นนะ แต่เสียงเขาเหมือนกับจูเลียนเลยแบบคนที่พยายามจะ
เล็กๆอะ
ทรยศแต่ฉันไม่เหมือนจูเลียน
พีซีคุณพร้อมเปล่า
ลงแล้ว
นี่เป็นไงเราเท่เลย
เท่ เรื่องอยู่
โอ้ย โทษครับ
understand เดี๋ยวถูกฆ่ากันแล้วกันเข้าใจแล้ว ฟาวบุ๊บ
รวยวีกำลังโหลดอยู่
แมทมิลเลอร์
อ๋อ ไอเนี้ยไอตัวโกง
คนที่เป็นแฮกเกอร์ พระเจ้า เขา
แล้ว
อดีตเป็นพวกโจรในไซเบอร์ในโลกไซเบอร์เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับขออนุญาตไปปรับ
เราฆ่ามันไปแล้วไม่เหรอ เราฆ่าไปแล้วไม่เหรอเนี่ย ระหว่างรอคนบินนะครับ
ไม่มีพลังด้วย
อ๋อ ไอ้นั่นที่มันตาย ไอ้ที่มันตายคือมันไปไหนนะ
ไอ้นี่มันโลก command นะโลก command แบบสั่งแบบ
เอาพิมพ์วิ่งยังไงอะ
อ่ะ ตอนนี้เขาใช้อะไรนะระบบ command เหมือนกับใน Steam พวกเกม Noclip อะไรพวกเนี้ย ตรงนี้ฮะ
พิมพ์เราต้องทำอะไรเนี่ย
เอ้า
ให้มันเดินยาก
ยิงไง
มันเดินเองด้วย
กดเดินได้ครบ
แล้วเดินตัวไหนเนี่ยมันเดินเองอะ
มันเป็นรถถัง
ชนแม่งเลย
เปลี่ยนเป็น 3D ดีไหมเนี่ย ไม่อย่านะ โทษนะฉันเอาเข้ามาแล้ว
อันนี้เราเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
โอเค เมื่อไหร่จะป้อนคอนโซลอื่นได้นะ 3D แทง
รถมันขับ ยากมากเลย
ในที่สุด ไป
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 รถอะไรขับยากยาก
ขับยากเลย
ขับอะไรอะไอปีศาจก็อยู่เหรอ
ใช่ปีศาจมันคุยกับเราได้ทุกเวลานะเพราะว่ามันควบคุมไปแล้ว นี่มันโลกของไอปีศาจนี่ไงโลกของเอเลี่ยนไม่ใช่ปีศาจ
ก็คือปีศาจนั่นแหละ
ปิ้ว
เอเลี่ยน
อันนี้เรา
เอเลี่ยนมันก็คือแบบปีศาจ
มาช่วยแมตต์มิลเลอร์ในภาคที่แล้วมันเป็นโจรนะ
ช่วยมันทำไมอ่ะ
ก็มันกลับตัวกลับใจเป็นพวกเราไง
Security on a linear path. Not very creative for your superior intelligence.
ไป
แต่ตอนเล่นมาแล้วนะ
That's two. One more to go.
เฮ้ยยิงให้มงกุฎระเบิดด้วย
God, are you still mad about that?
ยิงให้มันระเบิดนี่ แหละ
I said I was sorry.
ยิงให้มันระเบิดตายไปเลย
ภาคที่แล้วยังให้เป็นตุ๊กตายางแล้วก็อะไรอยู่ แล้วก็เป็นตัวโถส้วมแต่ภาคนี้เราไม่ได้เป็นตัวโถส้วมนะ
โย่
เราเป็นรถถังเลย
โอ้รถถังเท่ด้วยนะ
แต่
รถถังสามมิติ
แล้วเมื่อไหร่จะผ่านในตรงนี้สักทีเนี่ย นานนะผมไม่ค่อยถนัดขับรถถัง เอ้ยเนี่ยตึกอันสุดท้ายเอ้า อย่าโกงกันดิ
You've made the tower invulnerable. Hang on, I'll find a workaround.
ทำลายไม่ได้
ยิงมันเลย
เอาต้องป้องกันตัวเองครับ
เอาไอ้นี่แม่งไหนเนี่ย ติดอยู่ตั้งนานคิดว่าอะไร
ยิงมันเนี่ยยิงมันเนี่ย
อืม
ปลี
เรายิงที่ป้องกันดิพิมพ์โอ๊ย ขับยากอะไรตายแน่
เอ Global the Terminator War I S F 3
เอ้ามีปีศาจอยู่ข้างล่างเลยพิมพ์
F S 3
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เออ โอ้ยมันเยอะเกิน
อ๋อมันจะออกมาตามไอ้สีเขียว
ตามที่เราพิมพ์อ่ะโหเอา วิ่งเดียว
วิ่งไปไหนอะ
วิ่งหนีได้แล้ว มอเตอร์ไซค์ เขาเอาคันบนไปเลยท่านนายกครับเอาคันบนไปเลยฮะ
ทำไมอะ
วันนั้นโอ้ยโอ้ขับไปก่อนเลย
แหม
ขับไม่ทันเวลานะโคก
แล้วพีมอ่ะ
Look, an alien
กำลังตามไป
มันตกตายปะเนี่ย
ตกก็ respawn ใหม่
เฮ้ย
ไม่ตกหรอกไม่มีวันตกหรอก มันมีรังสีปิดอยู่ ว้าว
เฮ้ยรถถังฟัก เอ้ยเกือบกู เฮ้ยมันมีพวกอื่นมาขับด้วย
เคยเล่น ก็เคยเล่นเกมแนวขับรถมอไซค์ วันดี
เขา ก็ไม่เคยเล่นเกมแนวขับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะ เพราะเล่นแต่เกมแนวรถแข่งที่มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
แต่เขาถนัดทุกรถอ่ะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เคยเล่นแต่มอเตอร์ไซค์แบบในเซนโลเนี่ย
แมน
โอ้
เอา
มันดูเสียวๆเวลาขึ้นลูกขึ้น
ไปเลยเขา โอ้ผมก็ขับรถไม่ค่อยเก่งเลย ขับไม่ค่อยเก่ง
แต่รักหมดใจ
รู้ว่าชอบอะไร
จะหา ไปเถอะ
โอ้ย
เฮ้ยว่าไงเดโบโตยอีโนตีมดอะ บิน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 อ่ะไม่บินนะ
ขึ้นลุก บินด้วยแต่บินไม่ค่อยสวยคว่ำด้วย
มันบินไม่สวย เฮ้ยรถถังมารถถังมันดูตามเราไม่ทันอ่ะ
มีรถถัง ตาลายว่ะ
เออบินได้ด้วยเป็นไง
ว้าว
เฮ้ยอะไรระเบิดเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ย เวลาเราจะชนรถถังมันจะหลบให้เรา
มันแหมนโอ้ยรถถัง
เรา ทีมเขารู้สึกเหมือนเราขับวนน่ะ
ผมเจอรถถังเต็มๆว่าผมบวกกับรถถังอยู่
เหมือนเราขับ <laughs> เหมือนเราขับวนน่ะพิม
เออรู้สึกเหมือนกัน ต้องมาสอง
เอ้ยรถถังไอ้รถถังน้อย
เวลาคลิปมันจะยาวเกินไป มันจะยาวเกินไป เดี๋ยวอัพนาน
โอ้ยชนกับรถมอเตอร์ไซค์คันอื่นพิมยังไม่ตกอ่ะ
โอ้ย ไม่ตกเลย
เอ้ยชนรถถังระเบิด
เอาโค้กไปแล้วเปล่า
ทีม
<laughs> โค้กตาย
ชนเอาตอนแรกๆทีมตายยัง
ไม่ได้ตายโค้กก็ตายโค้กเลย
เอาเหรอ เอาทำไมพิมพ์ชนรถถังมันไม่ตายวะ
เฟล เขาไม่ได้ชนเขารอดเขาขับมาได้
อ๋อ
Oh, look, an alien with
ยกล้อไงนะอ๋ออ๋ออ๋ออย่างศักดิ์ศรีหน่อย ไม่เป็นไรเฟลนิดเดียว
ไปเลย
ค่อยๆขับไม่ได้เหรอ
มันดี
พิมพ์ค่อยๆให้พิมพ์ไปก่อนดีกว่าเวลาแหกตรงไหนค่อยตามพิมพ์ เออยกล้อยกล้อนะเรื่องอะ พิมพ์ยกล้อดิ
ยกล้อยังไงอ๋อ
อันติเมต
โอ้ยยกล้อก็ได้หาสิครับ
เดี๋ยวเขายกให้ดูอ๋อเดี๋ยว มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยนู่นไปแล้ว
อะไรพิมพ์ไปไหนอะ โอ้ยพิมพ์ไปไกลมากอะ
โอ้ยรถถัง ที่ตายตายเลย <laughs> ตายเลย
เออ รถถังมัน
รถถังเอ้ยรถถังตาย
โอ้โห
สปาวรถถังอัดหน้า โอ้เด็กแว้นนะเด็กแว้น
นอนนอนไปแล้ว
แสดงยกล้อแสดงยกล้อ
แสดงยกล้อ
Look,
แสดงยกล้อขอนแก่นครับ
Right.
แสดงยกล้อขอนแก่นนะ
โอ้ยโอ้ยเอายกล้อไปแล้วเอาขับไปเลยขับไปเลย
ยิบ แสดงยกล้อขอนแก่น เฮ้ย
โอ้ย อุ้ยอุ้ยรถถังรถถังครับรถถัง โอ้โห
เฮ้ยรถถังไม่เปิดกันเลยโอ้ย ยิบเห็นเมื่อกี้ปะ
ขับหนีดิโค้
ยิบเห็นเขาเมื่อกี้ปะ
เรียก
โอ้แม่งกำลังหันกระสุนมาเลยอะ
โหแบบ เห็นอัดหน้าระวังด้วยนะโค้ข้างหน้ามีรถถังหนึ่ง
วิ ว
เรียกก่อน
เอ้ยรถถังรถถังรถถัง
ระวัง
รถถังแม่งโหดชิบหายเลยทำไมเวลาเราขับแม่ง ปากมากเอ้ยยกล้อโชว์ยกล้อโชว์
ไปเลยไปเลย
รถมันแรงมันยกล้อโอ้ยบีมช่วยกันทำไม
ตายเหรอครับ
ขวาร้ายซ้ายดี ยังขวาร้ายซ้ายดีอยู่
วนแมวไอ้รถถัง
พิมดูเขาไปแล้วพิมเจอรถถังเหรอ
ไปดิโค้กไปดิโค้กไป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 
พิมลองตายแล้วพิมเอ้ยเฮ้ยนึกว่าจะตก
แมนมันแมน แมนข้ามชาติ
เอ้ยรถถังมาอีกแล้ว
นู่นนู่น
เฮ้ยพิมกดยกล้อด้วย
ไป เหินเฮ้ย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 
วิ วเฮ้ยเขากดยกล้อไปด้วยพิมก็เท่ เฮ้ยพิมขยับไม่ได้
เฮ้ย ให้
Thank you เฮ้ยตอนแรก เฮ้ยรถยางแตกพิม
ยัง
เฮ้ยรถยางแตก
แตก
ขับยากไปเลย
รถถังตามมาแล้ว ขับไปแล้วก็
เฮ้ยเมื่อกี้รถเขายางแตกจริง
ขับไปเลย
รถยางแตกแม่งหมุนเลยอะ เฮ้ยรถยางแตก
ให้ quest จบก่อนเร็วๆ
เร็ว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 
เวลามีอีก2 นาทีอะ
ระวังรถยางแตกนะพี่ มันจะไกลขนาดไหนเนี่ย
โอ้โอ้ก็โอ้โห
อุ้ยพิม
มันสูงเกินมันสูงเกิน
หัวชนนะ
เออไปเลยโค้กไปไกลเอ้ยไปเลยขับให้ได้ขับให้ไกลขับให้ไกล
พิมอยู่ไหน
Chances are it's not a standard
ไปเลยเออนั่นแหละขึ้นชั้นบนให้ได้
พิม
Oh, and
โอ้โหรถถังตามโค้ก2 คัน
โอ้โห มันตามเราไม่ทันหรอกมีแต่รถมอเตอร์ไซค์อะ
โอ้โหมันมากันเยอะ
ใบจะขึ้นแล้วยกล้อยาวสักทีอ๋อ ยกล้อยกล้อ
เขาตายเขาตายว่ะ
อ้าวเขาจบพอดีอ่ะ เขาจบพอดีอ่ะ
โดน โดน
โอ้ยเขาจบพอดีครับ
โอ้กันมาตายพอดีนายโค้งขับไปเถอะ
ไปพิมพ์
Look, an alien with a superiority complex.
ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ค้างแล้ว เราจะช่วยกันผ่านไปอุปสรรคนี้ไปพูดอย่างกับหนังนะครหนังข่าว
โอ้โหยโอ้ยดิฟดิฟ
ไม่เห็นว่ามี
มัน น
ถ้าเราชนรถเราจะระเบิด
โอ้ย นอนนอนนอน
เมื่อกี้ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะไอ้ที่มันขับรถชนกันนะ
โอ้ วัน อุ้ยอุ้ยหน้าคว่ำหน้าคว่ำ
เมื่อกี้โอ้โหขับรถชนกันอะ
สปอนอัดหน้าสปอนอัดหน้า
ขับรถชนกันเอง
โอ้ลบหลีกลบหลีก
เอ้ ย
ลบหลีก
หลบหลีก
เว้ยอ่ะ
เมื่อกี้ผ่านหน้าเราไปเลย
เวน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 
ขวาร้ายซ้ายดี
มัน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 เอียด โคม ปุ๊บ
วิ
ไป
วยกล้อยกล้อ
ช่วยด้วยช่วยด้วยไป
เฮ้ ย ยิบรถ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 
ไปเขา
รถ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 ไม่มีอะไรหรอกไปต่อ
ไปต่อ
ข้างนั้นก็มีรถถังข้างนี้ก็มีรถถัง
แหวนมันแหวน
นี่แหละยกล้อได้ดีโอ้ยเฮ้ยเขาโดนรถถังยิงล่ะพี่เขาโดนรถถังยิงปิวเลยไม่เขาโดนรถถังยิงปิว
ตายเหรอ ตายเหรอ
เอาพิมพ์อยู่ดีๆรถมอเตอร์ไซค์มันขับเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยตายเขาตายแน่ๆ
เฮ้ยพิมพ์เขาโดนจ่อเขาโดนจ่อ เฮ้ยเมื่อกี้เขาโดนรถถังจ่อด้วยพิมพ์ว้าวอย่าโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแน่ๆ
โอ้ยเมื่อกี้เขาโดนรถถังจ่อปืนเขาโดนรถถังยิงเขาโดนรถถังยิง
เออเขาก็โดน
โดนรถถังยิงปิวเลยอะพิมพ์เมื่อกี้
เออเขาโดนเหมือนกัน
พิมพ์ปิวป่ะ
ปิวไป โดนจับเข้ากรงอ่ะโดนจับเข้าซอกอ่ะ
พิมพ์กำลังไปหา
อย่าขวางทางคนหล่อมาแล้วเวนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พิมพ์ใกล้ถึงยัง
แวนนั่นแวน
วิวไปแล้ว
หลบหลีก
Coming up on that prison.
ถ้าเขาตายอ่ะ
หลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกหลบไปหลบไป วู้วุบ
โอ้ยอี
<laughs>
Oh, and since I
ไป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 ต่อ
โอ้ยโอ้ยรถถังรถถังหลบหลีกหลบหลีก โค้งระวังตัวด้วยข้างหน้ามีรถถังผ่าน
เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ยเยอะมากเยอะมากมันเยอะอย่างนี้
วุน
เอ้ยพอดีเลย ไป ในที่สุดเราก็ผ่าน
ขอบคุณ
Before you I pay a choice
เฮ้ยอย่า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  อย่านะ
มันอยู่ดีเป็นสีแดงอะ มันชื่อเซียนยักษ์ไอ้นี่มันโดนเราฆ่าไหมเหรอ
เออ
ตอนตาแรกอะ ทีมไปทางไหนเดียว
ไอ้นี่เลย
อัน
ไอ้นี่เลย
นี้แปลว่าอะไรอะ
ช่วยแม็ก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 
แล้วอันนี้คิว
แต่นี้ฆ่าตัวตายเพื่อช่วยคนทั้งโลก เห็นแก่ตัวฮะ
แล้วถ้าฆ่าตัวตายไม่ใช่คนทั้งโลกมันก็จะจบไปเลยอะพิมพ์ ฮะ ทีม
ฮะ
ถ้าฆ่าตัวตายเพื่อคนทั้งโลกมันก็จะจบลงเลยเหรอ
เออเกมจะจบไปเลยอะเกมจะจบไปเลยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้เกมจบง่ายๆถ้าไอ้นี่ไม่ตาย
จบไวยังเลยเนาะ
ยังไม่จบ
รอมันเหรอ
On the screen one question is asked
ให้เรารอป่ะเนี่ย
to L was some
What do you type แปลว่าอะไรอะ
Rape
Fuck
Give your walk on the moon. Keep walk on the moon. Keep walk on the moon. Planet scan planet รักโลก
ทีมเขามั่วเลยเนี่ยเนี้ย
เขาก็เหมาะ Eat the heart. Drink the wine. Wake up. <laughs> อักไม่ได้โคโคนัทเรดิโอ มาตินี่ Drink the milk. Drink the milk. Let me go please. Break the mat. Just do this. ต่อยไปเลย ต่อยอีก ต่อยไปอีก
มา
Time to go แมท เยี่ยมเสร็จแล้ว
ต่อย ต่อย เย่ เขาต่อยสู้มันได้เลย
โอเคเขาเลิกถ่ายคลิปละ
ทำไมอ่ะ
เป็นเล็กๆน้อยๆ ไม่เอาซีรีส์จบ เฮ้ยทำไมทรงผมเขาเปลี่ยนอ๋อ นี่มันโค้งนี่ว่ะ
ใช่
หรือเปล่าไม่ใช่
เราจะจบ part นี้เราก็ค่อยไปครับ หมายถึงว่าเราจะเล่นภารกิจจนกว่าจะถึงภารกิจสุดท้ายให้คนดูครับ บทหรือสคริปต์
ไปช่วยหามน้อยแม็กกัน
แล้วเราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับขอจบไปด้วยครับ โอเค